สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ DS Channel ก็ตามที่ผมได้แจ้งไว้นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดเกี่ยวกับ 8 เทพอสูรมังกรฟ้า 2023 นั่นเอง ส่วนจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น เรามาฟังกันเลยครับ ในส่วนของ 8 เทพอสูรมังกรฟ้า 2023 เนี่ย ได้มีการวางกำหนดฉายต้อนรับตรุษจีน ก็คือวันที่ 16 มกราคม 2023 ที่จะถึงนี้ครับ กำกับโดยดอนนี่เยน แล้วก็เขาเนี่ยยังเป็นนักแสดงนำของเรื่องนี้อีกด้วย เพราะว่าจะมารับบทเฉียวฟงโดยเฉพาะครับ และที่สำคัญยังมีนางเอกสาวสวยอย่างเฉินอี้ฉี ที่เคยรับบทเตี่ยเมี่ยงในดาบมังกรหยก 2019 ซึ่งก็น่าจะมารับบทเป็นอาจูนะ อันนี้ก็คือการคาดเดาของผมนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้มีข้อมูลระบุเป็นที่แน่ชัดนั่นเอง โดยภาพยนตร์ในเรื่องนี้เนี่ยจะบอกเล่าถึงเรื่องราวของเฉียวฟงโดยเฉพาะนะครับ โดยเล่าถึงเรื่องราวตอนที่เขาเป็นประมุขพรรคกยาจก แล้วก็เผชิญกับสภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกของโชคชะตา แล้วก็ประสบการณ์ของการต่อสู้อย่างหนักหน่วง ด้วยความมุ่งมั่นที่แรงกล้า แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นบุรุษที่ทรงพลังที่สุด ซึ่งภาพยนตร์แอคชั่นกำลังภายในเรื่องนี้ก็ถูกตั้งเป้าให้เป็นหนังเรื่องแรก ที่จะต่อยอดตัวละครให้เป็นจักรวาลของกิมย้ง เพราะที่ผ่านมาเนี่ยมีการนำเรื่องนี้มาดัดแปลงหลายต่อหลายครั้งครับ เช่นในภาพยนตร์เรื่องศึกสายฟ้าพญายม ปี 1977 ฉบับทีวีซีรีส์หรือหนังชุดของ VTB ในปี 1982 ที่นำแสดงโดยหวงเย่อหัว และก็ภาพยนตร์เรื่อง 8 เทพอสูรมังกรฟ้าที่สร้างขึ้นในปี 1994 นำแสดงโดยหลินชิงเสีย กงหลี่ และก็จางหมิ่นครับ โดยทางดอนนี่เยนเนี่ยก็หวังที่จะสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ให้เป็นหนังแฟรนไชส์โดยใช้ตัวละครในนิยาย 8 เทพอสูรมังกรฟ้า เพื่อสร้างให้เป็นจักรวาลหนังกำลังภายในของท่านกิมย้งในอนาคตครับ ซึ่งทางผมเองก็หวังว่าพวกเราคงจะได้รับชมผลงานเรื่องนี้ แล้วก็เรื่องต่อๆไปได้อย่างเต็มรูปแบบครับ นิยาย 8 เทพอสูรมังกรฟ้าเนี่ยเป็นผลงานลำดับที่ 11 ของท่านกิมย้ง โดยหมายถึงเทพและอมนุษย์ 8 จำพวก ในตำนานของพุทธศาสนานิกายมหายาน มีอิทธิฤทธิ์เฉพาะตนและแตกต่างกันออกไปครับ ตัวละครก็มีมากมาย เรื่องราวก็ซับซ้อน ท่านกิมย้งจึงใช้วิธีการเล่าถึงทีละคน ทีละเหตุการณ์ ไล่เลียงกันไป โดยประกอบไปด้วย 1. เทพ ก็เปรียบเสมือนกับต้วนเจิ้งหมิงฮ่องเต้แห่งต้าหลี่ ต้วนเจิ้งฉุนอ๋องแห่งต้าหลี่ แล้วก็เยลุกีฮ่องเต้แห่งต้าเหลียวครับ ซึ่ง3คนนี้เป็นผู้มีบุญบารมี แต่ก็ยังไม่อาจละวาสนาติดพัน เช่น ต้วนเจิ้งหมิงไม่อาจละพันธะที่ผิดต่อต้วนเหยียนชิ่ง ส่วนต้วนเจิ้งฉุนไม่อาจละหญิงงามได้สักนาง และก็เยลุกีที่อยากรุกรานแผ่นดินต้าซองอยู่ตลอด 2 ก็คืออสูรเปรียบเสมือนต้วนเหยียนชิ่งผู้ถูกตัดสิทธิ์ในบัลลังก์ต้าหลี่อย่างไม่เป็นธรรมครับ มู่หยงป๋อกับมู่หยงฟู่ยึดมั่นกับอาณาจักรที่ล่มสลายไปแล้ว จึงสร้างเวรก่อกรรมเพื่อทวงคืนสิ่งนั้น 3 ก็คือมังกรเปรียบเสมือนเจ้าอาวาสวัดมังกรฟ้า ที่ชักนำต้วนเจิ้งหมิงให้สละบัลลังก์ใฝ่หาความสงบทางธรรมะ เสียนขู่ใต้ซือแห่งวัดเซาหลิน สมณะผู้สั่งสอนวิทยายุทธและปลูกฝังคุณธรรมให้แก่เฉียวฟง และหลวงจีนกวาดลานที่ช่วยคลี่คลายความแค้นระหว่างเซียวหยวนซานกับมู่หยงป๋อ 4 ก็คือครุฑเปรียบเสมือนเฉียวฟง ยอดคนผู้ยิ่งใหญ่ แต่ก็มีชีวิตที่น่ารันทดยิ่งนัก 5 ก็คือยักษ์ เปรียบเสมือนเหล่าจอมยุทธที่มีฝีมือร้ายกาจมีทั้งคนดีและคนชั่ว 6 คือคนทัน เปรียบเสมือนต้วนอี้กับซีจุ ผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์ไม่เป็นเพศภัยกับผู้ใด เพียงแต่หลงไหลในรูป รส กลิ่น เสียง และสัมผัส 7 ก็คือกินนอน เปรียบเสมือนกับเหล่านางงามของต้วนเจิ้งฉุน และบุตรสาวทั้งหลายของเขา ซึ่งงามหยดย้อย แต่ก็มีชีวิตเป็นทุกข์ยิ่งนัก สุดท้าย 8 ก็คือมโหราช เปรียบเสมือนอิ่วถังจือที่เป็นคนมีฝีมือ แต่น่าสงสารที่สุด เพราะขาดปัญญาชี้นำที่ถูกต้องหลงไหลในสตรีนางหนึ่ง แต่กลับถูกนางทำลายใบหน้าจนอัปลักษณ์และเอาเปรียบโดยตลอดครับ เพราะว่าช่วงเวลาตามท้องเรื่องของแปดเทพอสูรมังกรฟ้านั้น แผ่นดินจีนได้ถูกแบ่งออกเป็น 5 อาณาจักรของหลายชนเผ่าครับ ตรงกลางก็คือต้าซองของชาวฮั่น ด้านเหนือก็คือต้าเหลียวของชาวซิตัน ด้านใต้ก็คือต้าหลี่ ด้านตะวันตกเฉียงเหนือก็คือซีเซีย และด้านตะวันตกเฉียงใต้ก็คือถูฟาน ส่วนอาณาจักรที่ล่มสลายไปแล้วก็คือต้าเยี่ยน และต่างฝ่ายต่างคิดที่จะครอบครองอาณาจักรอื่นด้วยครับ ตัวละครแต่ละจำพวกแม้ต่างคนต่างอยู่และมีปัญหาต่างกัน แต่กลับเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกัน และรวมเป็นปมเดียวกันครับ โดยการมองข้ามคุณธรรมน้ำมิตรของเหล่าชาวยุทธ โฟกัสแต่ละเหตุการณ์ และแสดงธรรมชาติของมนุษย์ว่าสืบเนื่องกันมาอย่างไร แปดเทพอสูรมังกรฟ้าจึงไม่ใช่นิยายกำลังภายในที่ว่าด้วยการต่อสู้ระหว่างธรรมะกับอธรรม หากแต่เป็นการต่อสู้ระหว่างคนกับชีวิตที่เป็นทุกข์จากกิเลสที่แตกต่างกันและแปรเปลี่ยนไปสุดจะอย่างคาดครับ สุดท้ายนี้ เราคงต้องรอดูกันอีกทีครับว่าเนื้อเรื่องจะดำเนินไปยังไง ฉากต่อสู้จะสนุกและเร้าใจแค่ไหน เพราะจากข้อมูลที่ผมได้ไปดูมาในตอนนี้นะครับ ก็มีแค่ตัวอย่างแรกของภาพยนตร์ และก็คำวิจารณ์จากแฟนนิยายของท่านกิมย้งเท่านั้น ซึ่งส่วนตัวผมก็หวังว่าอยากให้โปรเจกต์จักรวาลของกิมย้งประสบความสำเร็จตามแผนที่ผู้สร้างคาดการเอาไว้ครับ เพราะคลิปที่ผ่านมาผมก็เคยพูดไว้แล้วครับว่าอยากให้มีคนมาเขียนต่อจากนิยายแปดเทพอสูรมังกรฟ้า แล้วก็มังกรหยกทั้ง3ภาค เพราะถ้ามีแล้วเราก็คงจะได้ดูหนังกำลังภายในที่เป็นจักรวาลของกิมย้งไปอีกนานแสนนานเลยก็ว่าได้ครับ และนี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆของแปดเทพอสูรมังกรฟ้า 2023 ที่เราจะได้ดูในตรุษจีนปีหน้าครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเนื้อหาของแปดเทพอสูรมังกรฟ้าในคลิปนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง แล้วในคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น อย่าลืมกดติดตาม DS Channel กันด้วยนะครับ